กันไฟร้อยเปอร์เซ็นต์ เราส่งช่างเบนเข้าไปแล้วมือหนึ่ง
อ้าวไม่มี
ไม่มี
ไม่ไหมพี่อุ้ยไหมโน้ต อย่าดึงเขาก่อนดึงเขาก่อน
ไอ้ดึงออกเอ้ยดึงออกห่างจากรถเหล็กก่อน
เวทเวท ดึงห่างจากรถเหล็ก ดึงข้างหลังรถเหล็กเออ
มันต้องลากไปลากมาแล้วหรอก ช่างต่อ ช่างเบงกำลังตัดต่อ เบนมีถางเลย มีดน่ะฟัน ไม่เป็นไร ถ้ามันลงมันถ้ามันลงมันจะเหมือนในหนามตำ หนามตำทิ่มน่ะ จำกันไว้แล้ว มันคอส้มก็พอแล้ว
ยังไม่บางเลยเอาให้บางก่อน
โอเคเรียบร้อยดี เอา หมด อาจจะมอง จบคลิป